สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน
This way clear more than
วันนี้ก็เตรียมตัวพร้อมนะคะ
there.
แต่งตัวอะไรเรียบร้อย จะออกไปข้างนอกไปหาอะไรกินกันกับเพื่อนๆ ปรากฏว่าฝนกำลังจะมาค่ะทุกคน ดูสิ ฝนไม่เป็นใจเลย ค่ะ
Cat the boy now.
จองร้านอาหารไว้แล้วนะคะ บุ๊กไว้แล้วต้องเลื่อนค่ะทุกคน ร้านก็อยู่ไม่ไกลนะคะ จริงๆแล้วเราเดินไปได้แต่ว่า ฝนมันลงปล่อยๆแล้วตอนนี้แต่ว่าท้องฟ้าสวยนะคะทุกคน เดี๋ยวชมบรรยากาศไปกับยายนะคะ